ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย แคลดี ที พลัส เค ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
ສະບາຍດີບັນດາສະຫາຍ ຊົມເຊີຍວັນສ້າງຕັ້ງກອງທັບປະຊາຊົນລາວຄົບຮອບເຈັດສິບປີ ຊົມເຊີຍ
ฮุนเซนสะดุ้งกองทัพลาวประกาศศักดาพร้อมรบโชว์แน่นแฟ้นกองทัพจีนรัสเซียและเวียดนามลั่นสร้างกองทัพประชาชนลาวให้เข้มแข็งเด็ดขาดเขมรหักหลังจีนคบคิดสหรัฐโดนแน่ทองลุนงัดจรวดไหลลำกล้อง BM ยี่สิบเอ็ด โชว์ของลาวก็มีล่าสุดค่ะพบความเคลื่อนไหวร่วมกันของรัฐบาลลาวและกองทัพลาวอย่างมีนัยสำคัญหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะมีการออกมาประกาศจุดยืนเคียงข้างจีนในวันครบรอบ เก้าสิบแปด ปีวันสถาปนากองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนโดยในวันนี้ค่ะวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเพจ Lao People's Army News เพจสื่อทางการของกองทัพลาวได้มีการออกมาโพสต์ว่านายทองลุนศรีสุลิตประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเน้นย้ำหลายประเด็นสำคัญสำหรับงานป้องกันประเทศบางช่วงระบุว่าเนื่องในโอกาสเข้าร่วมพูดคุยในการประชุมใหญ่ผู้แทนพรรคกระทรวงกลาโหมครั้งที่ หก เมื่อวันที่ เจ็ด ถึง แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทองลุนศรีสุลิตประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและเลขาธิการพรรคประชาชนปฏิวัติลาวประธานกรรมการป้องกันประเทศฝ่ายรักษาความสงบกลางเน้นย้ำประเด็นสำคัญในงานด้านการป้องกันประเทศ หนึ่ง จงเสริมสร้างแกนนำของกองทัพประชาชนลาวต่อไปให้กลายเป็นกำลังและยานพาหนะที่แหลมคมและเป็นกำลังที่เด็ดเดี่ยวเพื่อที่จะยึดถือบทบาทของการเป็นผู้นำที่เด็ดขาดโดยตรงและรอบด้านของพรรคบนพื้นฐานความเป็นจริงที่ยืนยันแล้วว่าตั้งแต่วันก่อตั้งจนถึงปัจจุบันกองทัพจงรักภักดีต่อชาติต่อประชาชนพร้อมที่จะสู้รบและสู้รบด้วยความเสียสละเพื่อความเป็นเอกราชของชาติเพื่อปกป้องรักษาระบอบการปกครองดังคำสรรเสริญของประธานไกรสรพรหมวิหารซึ่งก็เป็นเลขาธิการใหญ่คณะบริหารงานศูนย์กลางพรรคประชาชนปฏิวัติลาวคนแรกที่ได้มีการกล่าวไว้ว่ากองทัพคือกองทัพวีรชน ของชาติลาววีรชน ข้อ สอง มุ่งเน้นการปรับปรุงคณะกรรมการพรรคกระทรวงกลาโหมให้โปร่งใสเข้มแข็งแข็งแกร่งทางด้านการเมืองอุดมการณ์องค์กรยกระดับความสามารถนำพาอย่างรอบด้านและความสามารถสู้รบของคณะกรรมการพรรคในทุกระดับตั้งแต่บนลงล่างพร้อมเผชิญหน้าและรับมือให้ได้ทุกสภาวะการและทุกกรณีพร้อมทั้งเป็นแบบอย่างผู้นำในทุกขอบเขตในสังคมในเวลาเดียวกันต้องปรับปรุงโครงสร้างกองกำลังติดอาวุธทุกประเภทจะต้องทันสมัยโดยมุ่งเน้นการปรับปรุงโครงสร้างกองกำลังด้วยการยกระดับด้านวิชาเฉพาะควบคู่ไปกับด้านการเมืองและอุดมการณ์มีแบบแผนชี้นำคำสั่งและรูปแบบองค์กรรวมทั้งมุ่งเน้นการทำนุบำรุงโครงสร้างบุคลากรให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเจ้าพนักงานขั้นยุทธศาสตร์กลยุทธ์การรบ ข้อ สาม การดำเนินการตามยุทธศาสตร์พลิกกำลังสู่รากฐานปรับปรุงรากฐานทางการเมืองประสานงานกับภาครักษาสันติภาพและภาคอื่นๆโดยมุ่งเน้นไปที่ใจกลางที่จะต้องมีการจัดการให้เกาะเกี่ยวกันให้ได้โดยควบคู่ไปกับการมุ่งเน้นเอาใจใส่พื้นที่ห่างไกลพื้นที่ภูเขาชนเผ่าพื้นที่ชายแดนและเขตพื้นที่ยุทธศาสตร์อื่นๆที่สำคัญโดยเน้นเชื่อมโยงระหว่างทหารกับประชาชนพร้อมกับมีการเปรียบเทียบว่าทหารกับประชาชนเปรียบเสมือนป่ากับน้ำและต้องเด็ดขาดปกป้องรักษาและเสริมสร้างให้แข็งแรงรอบด้านดีขึ้นกว่าเดิม ข้อที่ สี่ เกี่ยวเนื่องกับการสู้รบให้ทำการเร่งค้นคว้าพัฒนาพื้นฐานทางการเมืองที่ดีเพิ่มผลผลิตที่ดีเข้าสู่การเคลื่อนไหวที่แท้จริงของแต่ละกรมกองเจ้าหน้าที่นักรบแต่ละคนโดยมีแผนการอย่างละเอียดมีการคาดหมายการสู้รบมีการแบ่งปันความรับผิดชอบอย่างชัดเจนและทำให้เกิดมาตรฐานของเจ้าหน้าที่และนักรบแต่ละคน ห้า การวิจัยการค้นคว้าคาดการณ์สถานการณ์ให้ถูกต้องแม่นยำทันเหตุการณ์ให้แก่พรรคและรัฐนำไปสู่การวางแผนนโยบายด้านการป้องกันประเทศแก้ไขกรณีที่เกิดขึ้นอย่างคล่องแคล่วราบรื่นเด็ดขาดและมีประสิทธิภาพทันท่วงทีเพื่อไม่ให้ถูกแอบอ้างหรือว่าตกอยู่ในกรณีฉุกเฉินให้มีการใช้มาตรการในการแก้ไขต้องมีทั้งแบบสรุปและก็มีการแก้ไขตามกรณี หก การเสริมสร้างกำลังที่มีเงื่อนไขเพื่อตอบสนองความต้องการในการเสริมสร้างกองทัพและการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างเหมาะสมสามารถมีส่วนร่วมในการสร้างหลักของรากฐานเศรษฐกิจของชาติมากขึ้นเรื่อยๆโดยเน้นพึ่งพาตนเองและสร้างความเข้มแข็งด้วยตนเอง เจ็ด ดำเนินนโยบายต่างประเทศของพรรคต่อไปเสริมสร้างความร่วมมือมิตรประเทศด้านการป้องกันชาติป้องกันสันติภาพและการสร้างสายสัมพันธ์การสู้รบพิเศษกับประเทศที่เป็นมิตรเชิงยุทธศาสตร์เช่นเวียดนามจีนและรัสเซียเพื่อเป็นเสาหลักของความสัมพันธ์ด้านต่างประเทศด้านการทหารของพรรคเพื่อก้าวเดินหน้าใหม่เพื่อมีส่วนร่วมในการป้องกันประเทศและเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งสันติภาพมิตรภาพความร่วมมือกับประเทศที่เป็นมิตรในโลกและประเทศใกล้เคียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ความสำคัญกับประเทศที่มีพรมแดนที่เชื่อมโยงกัน ต้องสร้างและพัฒนาขีดความสามารถแต่ละย่างก้าวเพื่อให้สามารถเข้าร่วมเป็นกองกำลังป้องกันรักษาสันติภาพโลกภายในกรอบของสหประชาชาติเมื่อมีการเรียกร้องพร้อมกับมีการเปิดภาพค่ะของนายทองลุนศรีสุริตประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่ก็มีการลงพื้นที่ให้กำลังใจกำลังพลและก็มีการร่วมตรวจเช็คอาวุธของกองทัพลาวด้วยซึ่งในภาพที่เห็นค่ะก็คือเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง BM ยี่สิบเอ็ด จากจีนนั่นเองซึ่งก็ไม่ได้มีแค่กองทัพกัมพูชาที่มีค่ะกองทัพลาวก็มีประจำการเช่นกันโดยกองทัพลาวได้มีการนำเอาออกมาโชว์ซ้อมรบแล้วหลายครั้งเช่นในการซ้อมรบ Lao Army First Missile Exercise สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง
ไปก่อนรถสิเจ้าคันว่านั่นน่ะ เออได้ไปไปเอาตัวนี้ไปนี่นะตัวนี้ นี่ก่อนก็ได้ยัดเรียนมาเลยก็ได้มาได้จะเอาแก๊สมาหยอง เอาแก๊สมาที่เอาแก๊สที่ ยกตัวเทิงขึ้นเลยตัวนี่ขึ้นเลย ลงไปลงไป
อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ค่ะพบว่ากองทัพลาวได้มีการขยับเดินหน้ายกระดับงานเตรียมความพร้อมรบประกาศย้ำสร้างกองทัพลาวให้เข้มแข็งเด็ดขาดและรักษาสันติภาพของประเทศโดยในการประชุมสมัชชาพรรคครั้งที่หกกระทรวงกลาโหมได้มีการจัดขึ้นภายใต้คำขวัญว่ายกระดับภาวะผู้นำของคณะกรรมการพรรคทุกระดับพัฒนาและเสริมสร้างกองทัพประชาชนลาวให้เข้มแข็งเป็นกองทัพปฏิวัติมีแผนการที่เฉียบคมทันสมัยมุ่งมั่นรักษาสันติภาพของประเทศบางช่วงบอกว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมากองทัพประชาชนลาวสามารถดำเนินงานได้อย่างครอบคลุมและก็มีผลงานที่โดดเด่นใหม่ๆมากมายในเรื่องงานเตรียมความพร้อมรบและการฝึกซ้อมเป็นงานที่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษและได้รับการปรับปรุงอย่างเป็นระบบตั้งแต่ระดับรัฐมนตรีไปจนถึงระดับท้องถิ่นประเด็นสำคัญคือ การจัดหายานพาหนะและอาวุธที่ทันสมัยให้กับหน่วยรบจำนวนมากควบคู่ไปกับการฝึกซ้อมรบในหลายระดับทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างไรก็ตามเนื่องจากความพร้อมรบเชื่อมโยงกับทุกด้านของงานการจัดและการดำเนินการตามแผนในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาจึงมีผลงานที่โดดเด่นหลายประการแต่ยังคงมีหลายด้านที่ต้องปรับปรุงและพัฒนาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้และก็มีการโชว์การฝึกซ้อมรบร่วมโดยบอกว่ามีจุดเด่นและโดดเด่นหลายประการเช่นการฝึกซ้อมรบร่วมลาวรัสเซียซึ่งก็มีชื่อเรียกว่าลาลอสการฝึกซ้อมรบร่วมลาวจีนที่มีการใช้ชื่อว่าโลกกำบังการฝึกซ้อมรบพิเศษลาวรัสเซียการฝึกซ้อมรบพิเศษร่วมลาวเวียดนามอย่างไรก็ตามกองทัพลาวมีการระบุอีกว่าการฝึกซ้อมรบภายในประเทศยังมีอีกหลายด้านที่จำเป็นจะต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาทั้งในด้านคุณภาพและปริมาณและยังมีการชูกิจกรรมสร้างแนวหลังเชิงยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศการพัฒนาและก็การส่งมอบสองกลุ่มหมู่บ้านชายแดนลาวเวียดนามและกลุ่มสามหมู่บ้านในแขวงชัยสมบูรณ์กิจกรรมการป้องกันพื้นที่ยุทธศาสตร์ภูผาแดงผามอนภูสามตรังและป่าเขาใหญ่และการวางกำลังป้องกันในสามอำเภอสามจังหวัดเช่นบ่อแก้วหลวงน้ำท่าและอุดมไซ